สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้โป๊ตพาทุกคนมานั่งคุยกันที่สวนน้อยหน้าบ้านนะคะ โป๊ตทำเองกับมือเลยใช้เวลาทำนานหลายปีประมาณสามปีสี่ปีมั้ง เพราะว่าทำได้แค่ช่วงฤดูร้อนแล้วก็ทำทีละนิดละหน่อยนะ แนะนำให้รู้จักเท่านี้นะคะ เรื่องของเราวันนี้ เราจะคุยกันด้วยเรื่องผู้หญิงไทยมีแฟนฝอต้องแต่งตัวโป๊ไหมจำเป็นไหมแล้วต้องแต่งหน้าจัดไหมจำเป็นไหมเอาทีละประเด็นนะถามความชอบของตัวคุณเองตัวคุณเองที่เป็นผู้หญิงนะก่อนสิ่งแรกคุณชอบไหมล่ะถ้าคุณชอบอันนั้นคือความจำเป็นในความชอบของตัวคุณถ้าคุณไม่ชอบแล้วผู้ชายเขาชอบอันนั้นคุณก็ต้องไปตกลงกันเองไงถ้าผู้ชายชอบแล้วคุณไม่ชอบ อันนั้นก็ต้องไปตกลงกันเองอีกหรืออยู่ที่คุณว่าคุณจะเอาใจเขาไหมนะโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยโป๊ดก็เห็นด้วยตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อนๆหลายคนที่รู้จักกันเขาก็ไม่ได้แต่งโป๊ไม่ได้แต่งหน้าเข้มแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าเลยก็มีนะส่วนสามีของเขาเฉยๆสามีป้าโอ๊ตก็เฉยๆสามีป้าโอ๊ตอ่ะบอกว่าแล้วแต่เธอเลยถ้าเธอชอบเธอก็แต่งไปอย่าแก้ผ้าแล้วกันแล้วในเรื่องของการแต่งหน้าเหมือนกันถ้าเธอชอบก็แต่งไปเอาที่เธอสบายใจแล้วก็สามีเพื่อนส่วนใหญ่ที่รู้จักอ่ะเขาก็อย่างนี้แหละถ้าชอบก็แต่งไปอะนะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องแต่งอะนะแล้วที่เห็นเห็นกันนะนะที่เขาแต่งตัวโป๊มากๆอะนะโป๊ชอบ <laughs> ชอบดู <laughs> แต่ส่วนตัวเองอะไม่เพราะว่าปกติก็ไม่ได้ชอบแต่งเปิดเผยเรือนร่างตัวเองมากนักอีกเหตุผลหนึ่งก็คือไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองอะว่าหุ่นดีสวยถามว่าเคยใส่บิกินี่ไหมเคยใส่เกาะอกไหมเคยใส่สายเดี่ยวไหมเคยใส่มาหมดแล้วตอนที่อายุน้อยกว่านี้ใส่แต่ณตอนนี้ไม่ใส่แล้วเพราะว่ารูปร่างก็ไม่ได้น่าจะโชว์แล้วไงใครที่เขาอายุรุ่นรุ่นป้าโอ๊ตอะแล้วรูปร่างเขายังดียังโชว์ได้ก็โชว์ไปเถอะโดยส่วนตัวป้าโอ๊ตแล้วเนี่ยนะก็สวยนะดูผู้หญิงที่เขาไปกับฝรั่งไม่รู้เขาจะเป็นแฟนหรือไม่เป็นแฟนอันนั้นไม่รู้เลยนะที่เขาดูดีก็มีเยอะที่เขาดู ไม่ค่อยจะดี <laughs> ก็มีเยอะแต่ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่สายตาของแต่ละคนมองไงคราวนี้ก็มาถึงคุณคุณนี่แหละที่คุณมีแฟนเป็นฝอหรือคุณคบกับฝออยู่อ่ะคุณไม่ต้องไปแต่งคิดว่าฝอเขาชอบคุณแต่งเอาที่คุณสบายใจก่อนถ้าคุณชอบคุณก็แต่งไปแต่งไปแล้วเนี่ยคุณก็จะได้รู้เองแหละว่าฝอคุณเขาชอบหรือไม่ชอบก็คุยกันนะคะหลายๆคนที่วดเห็นน่ะเขาก็แต่งแล้วดูสวยนะแต่สวยแบบเหมือนไม่เสร็จ <laughs> ปากจัดเนาะว่าคนอื่นเขาเนี่ยพูดให้ฟังพูดให้คิดคุณจะได้ส่องกระจกดูตัวเองไงเวลาแต่งตัวว่าเออมันเป็นยังไงอะนะอันนี้เราพูดถึงแค่คบกับฝอนะเพราะถ้าทั่วๆไปอ่ะที่เขาชอบแต่งตัวอยู่แล้วอ่ะแล้วไม่ต้องคบกับฝอเขาก็แต่งอันนี้ก็ธรรมดาแต่หลายๆคนที่โบ๊ทเห็นไงว่าเขาแต่งมากเพราะเขามีฝอแต่โดยปกติอ่ะก่อนหน้านั้นเพราะบางคนเขาก็โชว์ให้ดูว่าเออก่อนหน้ากับหลังจากที่มีฝอการแต่งเนื้อแต่งตัวเขาเป็นยังไงไงก็เห็นไงว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วหลายๆคนอ่ะเยอะเกินแต่หลายๆคนอ่ะก็น่าดูไงเขาแต่งให้ดูก็ดูนะโดยสรุปคืออยู่ที่ความชอบของคุณและฝอนะคะคุยกันบางคนก็ตัวเองชอบแต่ฝอไม่ชอบแล้วเขายอมให้แค่ไหนก็คุยกันตกลงกันดีๆนะคะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ